สวัสดีครับ สวัสดีลูกทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาขึ้นบทใหม่เนาะในอะไรครับ หน่วยการเรียนรู้ที่9นะครับ หรือบทที่9เนาะในเรื่องของการวัดนั่นเองนะครับ บทใหม่เนาะในเรื่องเกี่ยวกับการวัดความยาวนะครับ เราจะมาเรียนกันนะครับว่าการวัดความยาวเนี่ยจะมีวิธีการวัดอย่างไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มแรกนะครับ การวัดความยาวเนาะมันจะมีด้วยกันประมาณ 2-3 แบบนะครับ แบบแรกก็จะมีอะไรครับ การวัดความยาวที่เป็นไงเอ่ย เขาบอกว่าอะไรครับ เซนติเมตรกับอะไรครับ กับและมิลลิเมตรนั่นเองนะครับ หน่วยที่เป็นเซนติเมตรกับมิลลิเมตรนะครับ หน่วยนี้เนี่ยจะใช้บ่อยมากเลยนะครับ ก็จะอยู่ในไม้บรรทัดของลูกๆด้วยนะครับไปดูสไลด์ถัดไปนะครับ จุดประสงค์ของการเรียนในบทนี้นะครับ ของเรื่องนี้เนาะก็คือวัดแล้วก็บอกความยาวของสิ่งต่างๆนะครับ เป็นเซนติเมตรแล้วก็เป็นมิลลิเมตรได้นะครับ ทีนี้การบอกความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆนะครับ อาจจะบอกเป็นเซนติเมตรหรือมิลลิเมตรก็ได้นะครับ ความยาวอะไรครับ ความยาวของ 10 มิลลิเมตรจะมีค่าเท่ากับ 1 มิลลิเมตรจำดีๆนะครับ ความยาว 10 มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตรนะครับ ถ้าลูกๆดูไม้บรรทัดใช่ไหมครับ ไม้บรรทัดของลูกๆเนี่ย1เซนติเมตรเนี่ยจะเป็นยังไงครับ จะมีอยู่ 10 ขีด ถ้าลงไปนับดูเนาะระหว่าง 0 ถึง 1 นะครับ ในช่องระหว่างตรงนั้นนะครับ มันจะมีขีดเล็กๆอยู่ประมาณ 10 ขีดนะครับ 10 ขีดนั้นนะครับ นั่นก็คือ 1 ขีดเท่ากับ 1 มิลลิเมตรนะครับ ถ้า 10 ขีดก็คือเท่ากับ 10 มิลลิเมตร หรือเราจะเรียกว่าเป็น1เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ไปดูต่อ นะนี่ไงไม้บรรทัดของมาสเตอร์นะครับ สังเกตเห็นไหมครับไม้บรรทัดเนี่ยตั้งแต่0นะครับไปถึงอะไรครับ ไปถึง 1 ใช่ไหมครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับจะขยายหน่อย ตัวนี้นะครับ ก็คือจาก 0 ไปถึง 1 เนี่ยเป็นไงครับ มันจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดเนี่ย10 ขีดนะครับ 10 ขีดอันนี้คือ 1 ขีดแทน 1 มิลนะครับ1มิลลิเมตรนะครับ 10 ขีดก็เป็น 10 มิลลิเมตรหรือ1เซนติเมตรนั่นเองนะครับ นี่ไงนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่าความยาวอะไรเอ่ย ความยาว 10 มิลลิเมตรนะครับ เท่ากับ1เซนติเมตรใช่ไหมครับ ทีนี้เซนติเมตรนะครับ เราจะใช้ตัวอักษรย่อก็คือเขียนซอโซ่นะครับ แล้วก็มามอมาแล้วก็จุดนะครับ เราจะแทนตัวอักษรย่อว่าเซนติเมตรนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่เขียนเต็มเนาะ ไปดูต่อในมิลลิเมตรครับ มิลลิเมตรก็ใช้ในลักษณะเดียวกันนะครับ เขียนมอม้า2ตัวนะครับ แล้วก็จุดนะครับ บ่งบอกถึงเป็นมิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ไปดูต่อสไลด์ถัดไปนะครับทีนี้ให้ลูกๆสังเกตอะไรครับ อันนี้ก็คือปากกาเน้นคำของมาสเตอร์นะครับ ทีนี้มาสเตอร์ให้ลูกๆนะครับ หาว่าปากกาเน้นคำของมาสเตอร์นะครับ มีความยาวกี่เซนติเมตรและกี่มิลลิเมตรครับ ถ้าดูด้วยสายตาไหมครับทีนี้มีขีดแดงๆอยู่แล้วเนาะเป็นครับเราก็วัดออกมานะครับนั่นก็คือเท่าไหร่ครับ0จนไปถึงอะไรครับ6ใช่ไหมครับเลข6ยังไม่ถึงเลข7นะครับแล้วลูกก็ถึง6ปุ๊บแสดงว่ามีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย6เซนติเมตรแน่นอนทีนี้เมื่อเป็นครับมีต่อมันไม่ได้ตรงเลข6พอดีใช่ไหมครับมีต่อทีนี้คือลูกๆก็นับขีดไปนะครับนับเจอกี่ขีดนะครับก็บ่งบอกถึงอะไรครับเป็นมิลลิเมตรนั่นเองนะครับเห็นไหมขีดตัวนี้เราก็นับไปครับ1 2 3 4นั่นเองครับมีอยู่4ขีดนะครับ4ขีดในที่นี้ก็คืออะไรครับ4อะไรเอ่ย4มิลลิเมตรนั่นเองนะครับแสดงว่าปากกาเน้นคำของมาสเตอร์นะครับมีความยาวก็คือ6เซนติเมตรกับ4มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ไปดูต่อนะครับทีนี้ก็จะเป็นดินสอของมาสเตอร์บ้างนะครับดินสอก็ใช้หลักการวัดเหมือนเดิมนะครับเอาไปตั้งไว้ที่แบงครับไม้บรรทัดเนาะจุดสตาร์ทหรือจุดเริ่มต้นนะครับนั่นก็คือจุดเลข0ตัวนี้นะครับแล้วก็วัดยาวมาจนถึงเท่าไหร่ครับ จนถึง13ใช่ไหมแต่มันเลย13ไปนิดนึงนะครับแต่ยังไม่ถึง14เราก็วัดต่อนะครับส่วนที่เกินจาก13เซนติเมตรมานะครับเมื่อนับแล้วเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ5อะไรเอ่ย5มิลลิเมตรนั่นเองนะครับข้อนี้ก็คือดินสอของมาสเตอร์นะครับมีความยาว13เซนติเมตรและอะไรครับ5มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็เป็นครับบอกความสูงของสิ่งต่างๆเนาะก็จะมีอะไรบ้างครับแก้วกินยาเป็นไงเอ่ยสูงเท่าไหร่เอ่ย มีไหมเอ่ยแก้วกินยานะครับกล่องนมสูงเท่าไหร่อันนี้ไงแก้วอะไรครับแก้วกินยาใช่ไหมสูงเท่าไหร่นะครับทีนี้เป็นไงครับนี่มีแก้วกินยานะครับแล้วก็เป็นครับกล่องนมสูงเท่าไหร่เราก็ไปดูไม้บรรทัดเนาะหลักการวิธีการวัดเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับเราแค่ไหมครับวัดเฉยๆนะครับไปดู สไลด์ถัดไปนะครับทีนี้ก็จะเป็น ความยาวที่เป็นอะไรเอ่ย เป็นเมตรและเซนติเมตรนะครับและอะไรต่อครับกิโลเมตรแล้วก็เมตร กิโลเมตรกับเมตรเนี่ยเว้นไว้ก่อนนะครับตัวนี้เว้นไว้ก่อน ตัวนี้เว้นไว้ก่อนนะครับตัวนี้ ยังไม่เรียนเนาะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับก็คือ มิลลิเมตรกับเซนติเมตรนะครับแต่ข้อนี้ก็จะเป็นเมตรกับเซนติเมตรมันจะมีความแตกต่างอยู่นิดเดียวนะครับแล้วก็มันก็เชื่อมโยงกันอยู่เนาะมันไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับไปดูสไลด์ถัดไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าการบอกความยาวของสิ่งต่างๆอาจบอกเป็นเมตรหรือเซนติเมตรก็ได้นะครับเมื่อกี้เราจะบอกว่าอาจจะบอกเป็นอะไรครับเซนติเมตรหรือมิลลิเมตรก็ได้ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยการบอกอะไรต่อครับการบอกระยะทางอาจบอกเป็นกิโลเมตรหรือ เมตรก็ได้อันนี้เราอย่าพึ่งเนาะครับเรายังไม่ถึงนะครับ ก็บินไว้ก่อนนะครับถัดมานะครับก็คือความยาว 1,000 เมตรนะครับจะมีค่าเท่ากับ1กิโลเมตรนั่นเองนะครับตัวนี้ก็อาจจะยังไม่ถึงนะครับเว้นไว้ก่อนนะครับ เรามาดูแค่ข้อแรกข้อเดียวเนาะ ไปดูสไลด์ถัดไปของมาสเตอร์นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้คืออะไรเอ่ยนะครับ ตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าอะไรครับ สวนในแนวตั้งนะครับ สูงเท่าไหร่เอ่ยในแนวตั้งของมาสเตอร์นี่ไงแนวตั้งนะครับ แนวตั้งตัวนี้ของมาสเตอร์นะครับ มีส่วนสูงก็คือ 180 เซนติเมตรนะครับ มีความสูง 180 เซนติเมตรทีนี้เราแปลงสัญลักษณ์ครับ จะเห็นอะไรครับ กรอบสีเหลืองของมาสเตอร์เส้นนี้นะครับ เขาบอกว่า 100 เซนติเมตรนะครับ มีค่าเท่ากับ 1 เมตรนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ลูกจะต้องจำลงไปนะครับ100 เซนติเมตรมีค่าเท่ากับ 1 เมตรนะครับ แสดงว่าพูดในอีกมุมหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ส่วนสูงนะครับสวนนะครับ ส่วนนี้สูงเท่าไหร่ครับ 1 เมตรกับอะไรครับ 80 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นในแนวเป็นครับ แนวตั้งยาวบ้างนะครับ ถ้าส่วนเนี่ยเป็นในแนวครับตัวนี้เป็นผิดนะครับ อันนี้จะเป็นในแนวนอนเนาะ แนวนอนนะครับ เป็นในแนวนอนนะครับ ถ้าเป็นแนวนอนยาวเท่าไหร่ครับ แนวนอนส่วนนี้ก็จะยาว 275 เซนติเมตรนะครับ 275 เซนติเมตรเนี่ยเป็นไงครับ เมื่อกี้เราเทียบมาจากตัวอย่างนะครับ ก็คืออะไรครับ 100 เซนติเมตรมีค่าเท่ากับ 1 เมตร ถ้า 200 ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 200 ก็มีค่าเท่ากับ 2 เมตรนั่นเองนะครับ แสดงว่า ส่วนนี้นะครับ ยาวเท่าไหร่เอ่ย ยาวเท่าไหร่ครับ ยาว 2 เมตรกับ 75 เซนติเมตรนั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้เนาะ ไปดูต่อสไลด์ถัดไปนะครับ สไลด์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของกิโลเมตรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ให้ลูกๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 45 นะครับ 45 เนาะในข้อที่ 1 ใหญ่นะครับมาสเตอร์คิดว่าลูกๆอาจจะยังไม่ต้องทำเนาะเนื่องจากเขาให้ลูกๆเนี่ยเป็นไงเอ่ย วัดนะครับ วัดอะไรครับ วัดสิ่งต่างๆที่อยู่ไปครับอยู่ในบ้านเนาะซึ่งเป็นการวัดเนี่ยลำบากมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องวัดนะครับ ทีนี้ก็ไปดูต่อนะครับ ในข้อที่2แล้วกันนะครับว่าโจทย์ให้ทำอะไรบ้างนะครับ ข้อที่2เขาบอกว่าอะไรเอ่ยเขาบอกว่า เติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่า หรือเท่ากับนะครับ เติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ หรืออาจจะใช้เป็นสัญลักษณ์ก็ได้นะครับ ก็คือมากกว่าเป็นอย่างไร น้อยกว่าเป็นอย่างไร แล้วก็เท่ากับเป็นอย่างไรเนาะเราเรียนกันมาแล้วนะครับ ไปดูข้อที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ ข้อที่ 1เขาบอกว่า 120 เซนติเมตรเมื่อกี้เรียนไปแล้วนะครับ 120 เซนติเมตรเนี่ยกับอะไรครับ กับ 1 เมตรกับอะไรเอ่ย 20 เซนติเมตรโจทย์ถามว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ก่อนที่ลูกจะเติมลงไปนะครับ ลูกจะต้องทำหน่วยให้มันเท่ากันก่อนนะครับ เราจะต้องทำหน่วยให้เป็นเซนติเมตรก่อน หรือหน่วยเป็นเมตรก็ได้นะครับ แต่มาสเตอร์แนะนำว่าให้ทำหน่วยเป็นเซนติเมตรมันจะง่ายกว่านะครับ ข้อนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ยข้อ1นะครับอันแรกนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นครับข้อมูลที่อยู่ทาง ซ้ายมือของมาสเตอร์เนี่ยก็เป็นอะไรครับ120เซนติเมตรแล้วนะครับแต่ทางขวามือของมาสเตอร์เนี่ยเป็นอะไรครับ1เมตรกับอะไรเอ่ย กับ20เซนติเมตรนะครับทีนี้เมื่อกี้มาสเตอร์บอกไปแล้วนะครับว่าก็คืออะไรเอ่ย100เซนติเมตรนะครับ100เซนติเมตรนะครับซมเนาะซมคือย่อมาจากเซนติเมตรนะครับจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ1เมตรนะครับ1เมตรในที่นี้คำว่าเมตรนะครับมาสเตอร์เขาใช้ตัวย่อว่าเป็นอะไรครับมจุดนะครับมจุดก็คือ1เมตรนั่นเองนะครับ100เซนติเมตรมีค่าเท่ากับ1เมตรนะครับแต่ในที่นี้ของมาสเตอร์คืออะไรครับ1เมตรกับ20เซนติเมตรใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย1เมตรก็คือ100 100บวกเพิ่มกับอีกเท่าไหร่ครับ100นะครับ1เมตรคือ100บวกเพิ่มกับ20เซนติเมตรนะครับหน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับก็จะมีค่าเท่ากับ120อะไรครับ เซนติเมตรด้วยนั่นเองแสดงว่าข้อที่1ของมาสเตอร์เป็นไงครับ เท่ากันหรือเปล่า เท่ากันนั่นเองนะครับสำหรับข้อที่1ของมาสเตอร์เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากันนะครับระหว่าง120เซนติเมตรกับ1เมตรกับ20เซนติเมตรนะครับ ไปดูต่อข้อที่2ครับ ข้อที่2ของมาสเตอร์ก็คือ3เมตรกับ5เซนติเมตรกับ5เมตรกับอะไรครับ3เซนติเมตรนะครับถามว่าอันไหนมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากันนะครับ วิธีการดูนะครับก็ให้ดูตัวแรกก่อนนะครับถ้าหน่วยที่เป็นเมตรเหมือนกันแล้วก็ดูเฉพาะเมตรอย่างเดียวนะครับถ้ามันเท่ากันเราก็ไปดูด้านหลังต่อแต่ถ้ามันไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถสรุปได้เลยว่าตัวไหนมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับถ้าหน่วยเป็นเมตรนะครับข้อที่2เนี่ยมี3เมตรกับอะไรครับ5เมตรตัวไหนมากกว่ากัน3เมตรกับ5เมตร ก็5เมตรมากกว่านั่นเองนะครับเมื่อ5เมตรมากกว่าก็เป็นครับใส่เครื่องหมายน้อยกว่าลงไปนะครับอาจจะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้เนาะ เป็นครับ3เมตร5เซนติเมตรน้อยกว่า5เมตร3เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็เหลืออีก3ข้อนะครับก็ให้ลูกๆกลับไปทำเป็นการบ้านนะครับเติมลงไปว่าตัวไหนมากกว่าน้อยกว่านะครับหรือมีค่าเท่ากันนั่นเองนะครับ ไปดูต่อหน้าถัดไปครับในหน้าที่46นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะครับพร้อมเขียนเครื่องหมายอะไรครับบวกหรือลบลงไปนะครับแสดงว่าลูกๆต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์ข้อนี้นะครับทำการบวกหรือลบกันนะครับข้อที่1ไปดูข้อที่1กันเลยนะครับ เขาบอกว่า นำเชือก 4 เมตรนะครับ 76 เซนติเมตรนะครับ กับเชือกเท่าไหร่ครับ 169 เซนติเมตรนะครับ วางต่อกันถามว่ายาวเท่าไหร่นะครับ เมื่อนำมาวางต่อกันเนี่ยถามว่ามีความยาวเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ก็เป็นไงครับ คำว่านำมาต่อกันแสดงว่าต้องนำมาทำอะไรครับ นำมารวมกันนั่นเองนะครับ เชือกนะครับเป็นไงเอ่ยเชือกเส้นแรกก่อน เชือกเส้นแรกยาวเท่าไหร่ครับ 4 เมตรก็นำมาเขียนลงไป 4 เมตรกับอะไรครับ กี่เซนติเมตรเอ่ย กับ 76 เซนติเมตรนั่นเอง นะครับ ต่อมาเชือกเส้นที่2นะครับ ก็คือ 169 เซนติเมตร มันยาว 169 นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องนำมาแยกก่อนนะครับ แยกอย่างไรเอ่ย เมื่อกี้มาสเตอร์บอกว่าอะไรครับ 100 เซนติเมตรนะครับ 100 เซนติเมตรจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 1 เมตรนะครับ แสดงว่าข้อนี้ 169 เซนติเมตรแสดงว่ามันต้อง 1 เมตรกับเท่าไหร่เอ่ย ก็คือ 100 บวกกับอะไรครับ ข้อนี้เกิดจาก 100 นะครับ บวกกับอะไรครับ 69 นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 เมตรกับ 69 อะไรครับ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ แล้วเป็นไงเอ่ยเขาบอกว่าวางต่อกัน วางต่อกันคือนำเชือกทั้ง2เส้นมาไปยังไงครับนำมารวมกันนะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่นะครับ ก็สัญลักษณ์ก็จะนำมาบวกกันนั่นเองนะครับอ่ะลองบวกกันดูซิ9 6บวกด้วย9ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 15 15ทดข้างหน้าไปอีก 1 นะครับ7บวก1นะครับมีค่าเท่ากับ8 8บวกเพิ่มไปอีก6ก็จะมีค่าเท่ากับ10 14 นั่นเองนะครับเขียน 14 ลงไป นะครับ ทีนี้ก็เป็นครับบวกต่อด้านหน้านะครับนั่นก็คืออะไรครับ4บวก1ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองนะครับ ทีนี้ถามว่าขั้นตอนต่อไปทำอย่างไรต่อครับ บางคนเนาะอาจจะทดไปด้านหน้าเลยได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในที่นี้มาสเตอร์ก็จะยกตัวอย่างอีกวิธีหนึ่งนะครับ สังเกตเห็นคำว่าหรือไหมครับคำว่าหรือนะครับ ทีนี้หรืออะไรนะครับ ไปดูหน่วยเซนติเมตรตัวนี้นะครับ หน่วยเซนติเมตรเนี่ยจะมีค่าเป็นไงครับ ไม่เกิน 100 นะครับเขาจะไม่นิยมเขียนกันนะครับ ถ้าเกิน 100 นะครับเขาจะเขียนตัวเลขแค่ 2 หลักนะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 99 นะครับ เป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่เขาจะไม่นิยมเขียน 0 ถึง 100 นะครับ 100 เนี่ยจะไม่มีเนาะ 100 กว่าเนี่ยไม่มีละนะครับ ทีนี้ถามว่าเราจะเขียนอย่างไรนะครับ ทีนี้ 145 เซนติเมตรมันก็คือ 1 เมตรกับอะไรครับ 45 เซนติเมตรใช่ไหมครับ 45 เซนติเมตรมาสเตอร์เข้ามาเขียนไว้ด้านหลังตรงนี้ ส่วน 100ไปครับ 100 เราก็เป็นไงเอ่ย ยกไปด้านหน้านะครับ 100 เซนติเมตรมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 100 เซนติเมตรมีค่าเท่ากับ 1 เมตร ทีนี้มีอยู่แล้ว 5 เมตร บวกเพิ่มอีก 1 ก็จะเป็น 6 อะไรครับ 6 เมตรนั่นเองนะครับ สรุปแล้วคำตอบข้อนี้ก็คือ วางต่อกันยาว 6 เมตรกับอะไรครับ 45 เซนติเมตรนั่นเองนะครับสำหรับข้อที่1นะครับไปดูต่อข้อที่2นะครับข้อที่2อาคารเรียนสูงเท่าไหร่เอ่ย อาคารเรียนสูง8เมตรนะครับ30เซนติเมตรเสาธงสูงเท่าไหร่ครับ10เมตร15เซนติเมตรเสาธงสูงกว่าอะไรครับอาคารเรียนเท่าไหร่ สูงกว่านะครับถามความแตกต่างกันนะครับเมื่อโจทย์ถามหาความแตกต่างกันเราก็จะนำมาทำอะไรกันเอ่ย มา ลบกันนั่นเองนะครับก็คือนำเสาธงตั้งเนาะเสาธงก็คือ10เซนติเมตร10เมตรนะครับกับ15เซนติเมตรนะครับแล้วก็อะไรเอ่ยอาคารเรียนสูงเท่าไหร่ครับ8เมตรกับอะไรครับ30เซนติเมตรนั่นเองนะครับทีนี้ก็เป็นครับนำมาลบกันนะครับแต่การลบในที่นี้นะครับไม่ใช่เป็นการลบในปกติเหมือนที่เราลบกันนะครับทีนี้เนี่ยการลบ15ลบกับ30เซนติเมตรเนี่ยลบได้ไหมครับ ลบไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเอ่ยตัวตั้งเนี่ยน้อยกว่าตัวลบนะครับดังนั้นเราต้องไหมครับไปยืมในตัวถัดไปนะครับทีนี้ไปยืมในตัวถัดไปตัวถัดไปมีอยู่เท่าไหร่ครับ ตัวนี้มีอยู่ 10ใช่ไหมครับตัวนี้มีอยู่10ยืมไป1ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ9นะครับ ยืมไป1ในที่นี้ก็คือยืมไป1เมตรนะครับไม่ได้ยืมไป1ธรรมดาเนาะยืมไป1เมตรซึ่ง1เมตรเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ1เมตรมีค่าเท่ากับ100 100มีอยู่เดิมของเดิมมีอยู่แล้วเท่ากับ15ใช่ไหมครับก็รวมกันเป็น115นะครับทีนี้ลูกๆก็ทำการลบกันนะครับนั่นก็คือ115ลบกับ30นะครับลบกันดูออกมาดูซิว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับทีนี้ก็ทำการลบกันปกติได้เลยนะครับ ลบกัน5ลบ0ก็มีค่าเท่ากับ5นะครับ11ลบ3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย11ลบกับ3ก็จะมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ8นั่นเองนะครับมีค่าเท่ากับ8เนาะทีนี้9ลบกับอะไรครับ8ก็จะมีค่าเท่ากับ1เนาะในหน่วยที่เป็นเมตรนะครับแสดงว่าเสาธงนะครับสูงกว่าอาคารเรียนอยู่1เมตรกับ85เซนติเมตรนั่นเองนะครับเขียนตอบลงไป1เมตรกับ85เซนติเมตรนั่นเองนะครับสำหรับข้อที่2ไปดูต่อในหน้าถัดไปนะครับใน47นะครับหน้านี้ก็จะเป็นให้ลูกๆเนี่ยวัดความยาวนะครับซึ่งให้บอกหน่วยเป็นอะไรเอ่ย วัดความยาวนะครับบอกหน่วยเป็น เซนติเมตรแล้วก็มิลลิเมตรนะครับมาสเตอร์บอกแล้วว่าเป็นไงเอ่ย10มิลลิเมตรใช่ไหมครับเขียน10มิลลิเมตรนะครับ10มิลลิเมตรมมจุดจะมีค่าเท่ากับ1เซนติเมตรนั่นเอง จำส่วนนี้ไว้ดีๆนะครับก็คือ10ขีดจะมีค่าเท่ากับ1เซนติเมตรนะครับทีนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับมายกตัวอย่างข้อที่2แล้วกันนะครับนั่นก็คืออะไรครับ ราวแขวนเสื้อ ราวแขวนผ้านะครับยาวเท่าไหร่เอ่ย ไปดูซิราวแขวนผ้าอันไหนเอ่ยอันด้านบนตัวนี้นะครับ เห็นไหมด้านบนตัวนี้ของมาสเตอร์นะครับนี่ไงราวแขวนผ้าของมาสเตอร์นะครับยาวเท่าไหร่เอ่ยก็ลากเส้นประตัวนี้ไปดูนะครับ ยาวเท่าไหร่พอดีครับนี่ไงวงกลมมาให้แล้วนะครับ ยาวก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับถ้าดูดีๆก็จะมีค่าเท่ากับ30เซนติเมตรนั่นเองนะครับมีค่าเท่ากับ30เซนติเมตรถามว่ามีหน่วยเป็นมิลลิเมตรไหมไม่มีนะครับเนื่องจากมันเป็นอะไรครับ30เซนติเมตรเป๊ะเลยนะครับดังนั้นข้อที่2เราก็ตอบเท่าไหร่ครับ คำตอบก็คือ30เซนติเมตรหน่วยมิลลิเมตรมีไหมไม่มีก็แค่ขีดเฉยๆนะครับในข้อที่2เนาะ ทีนี้อีกข้อหนึ่งนะครับไปดูข้อที่5มาเซอร์ยกตัวอย่างข้อที่5แล้วกันนะครับข้อที่5 ข้อที่5ของมาสเตอร์นะครับก็คือที่วางสบู่ยาวเท่าไหร่เอ่ยไปดูซิที่วางสบู่ของมาสเตอร์ยาวเท่าไหร่ ที่วางสบู่ของมาสเตอร์นะครับ ยาวประมาณ10กว่าๆใช่ไหมครับ10กว่าๆเท่าไหร่ลองนับดูซิ ขีดตรงกลางนะครับที่มีขีดยาวที่สุดเนี่ยถ้าเรานับไปเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ5นั่นเองตัวนี้เป็น5แล้วต่อไปก็จะเป็นนะครับ6นั่นเองนะครับแสดงว่าข้อที่5นะครับที่วางสบู่ของมาสเตอร์นะครับมีความยาวเท่ากับ10อะไรครับ10เซนติเมตรกับ6มิลลิเมตรนั่นเองนะครับสำหรับข้อที่5เนาะส่วนข้อที่1 3 4นะครับก็ลูกกลับไปทำเป็นการบ้านเช่นเคยนะครับ ไปดูต่อหน้าถัดไปนะครับนั่นก็คือในหน้าที่2เนาะก็บอกความสูงเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้บอกความอะไรครับความยาวเนาะหน้านี้ก็จะเป็นบอกความสูงที่หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรแล้วก็มิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับก็ไปดูมานะครับว่าลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะยกตัวอย่างข้อที่1ให้ดูสักข้อแล้วกันนะครับก็บอกว่าถังขยะสูงเท่าไหร่เอ่ยเราก็ไปดูที่นะครับถังขยะของมาสเตอร์คือเส้นนี้นะครับ สูงเท่าไหร่ครับ ประมาณ27กว่าๆใช่ไหมครับกว่าไปเท่าไหร่เอ่ยก็นับดู1นะครับนับขีดดูนะครับ1 2 3 4 5นั่นเองนะครับเกินไป5ขีด5ขีดในที่นี้ก็คือ5มิลลิเมตรนะครับสรุปสูงก็คือ27เซนติเมตรนะครับแล้วก็อีก5มิลลิเมตรนั่นเองนะครับสำหรับข้อที่1ในหน้าที่48นะครับดังนั้นเนี่ยการบ้านก็มีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย4หน้าด้วยกันนะครับก็ให้ลูกๆกลับไปทำเป็นการบ้านแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้มาสเตอร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ